สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเบสนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในช่วงที่ผมกักตัวอยู่เนี่ยนะครับในตู้เย็นผม มีอะไรกินบ้างนะครับเริ่มฉากแรกก็ในห้องน้ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเคเดี๋ยวเปิดตู้เย็นกัน นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับอย่างแรกนะครับ ไข่นะครับเต็มฟองนะครับไอ้พวกนี้แบบเวลาผมต้องการแบบใช้แบบเป็นพวกแบบไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะแบบหยิบไข่มาลูกหนึ่งเช่นแบบทำพวกแบบไข่ดาวไข่เจียวอะไรพวกนี้นะครับมื้อหนึ่งเนี่ยผมจะกินไข่แดงแค่1ฟองนะครับผม นะแค่นี้เองนะครับต่อมื้อนะครับแล้วส่วนที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นพวกแบบไข่ขาวอย่างเงี้ย นะครับก็คือว่า นะมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าแบบเรากินไข่แดงเยอะไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นแบบไข่ขาวมันเป็นตัวหลักเลยนะครับผมก็เลยซื้อเป็นแบบเป็นไข่ขาวแบบ 100% แบบนี้นะครับเป็นพาสเจอไรส์นะครับเก็บได้นานด้วยนะครับตัวนี้เห็นไหม เก็บได้ถึงแบบสิ้นเดือนนี้เลยนะครับผมก็เลยแบบซื้อมาค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณเนี่ยครั้งหนึ่งผมไปซื้อมาก็ประมาณเป็น10กล่องอะเนี่ยดู เนี่ยตัวนี้ผมจะกินแบบไข่ขาวเป็นหลักเลย นะครับแล้วก็จะเป็น อันนี้คือนมอัลมอนด์นะครับ ไม่ค่อยมีสารอาหารหรอก นะ น้อยมาก นะเอาอร่อยอย่างเดียวนะครับผมไปกินกับแบบเป็นพวกแบบคอนเฟลก นะเป็นพวกมูสลี่เป็นพวกแบบข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวกผลไม้นะครับเป็นส้ม อันนี้เป็นส้ม อะไรเขาเรียกว่าเป็นส้มอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ละซันคริสนะครับส้มนี้มันจะแบบผมชอบมากนะเพราะว่ามันไม่มีเม็ดนะครับผมนะฮะ ปอกยากนิดนึงนะครับแต่อร่อยมากนะครับ นะแล้วเป็นพวกแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วชั้นนี้จะเป็นแบบเป็นพวกผัก นะพวกผักคะน้านะครับ เป็นพวกแบบ ไก่บด นะครับ แอสพารากัสนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปทำนะครับ แล้วก็นี่ก็คือกุ้งนะครับโลครึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมจะทำข้าวผัดให้เพื่อนๆดูนะครับพรุ่งนี้ เนาะ นะแล้วก็ช่องฟรีซเนี่ยผมก็จะแบบแบ่งไก่เก็บไว้นะครับเป็นพวกแบบอย่างเงี้ย นะผมจะชั่งไว้แบบประมาณแบบ180กรัมนะครับก็คือกินโปรตีนมื้อนึงประมาณแบบ40กรัมนะครับผมจะแบ่งไว้เลยนะแล้วผมจะแช่ไว้นะครับในช่องฟรีซแบบนี้นะครับเอาออกมาก่อนแล้วเราค่อยกินนะครับเป็นแบบ เราเป็นแบบ เอาง่ายๆครับเวลาเราทำอาหารมันจะได้แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเราเป็นพวกแบบ โค้กซีโร่นะเวลาเราแบบ อยากแบบ อยากโค้กอะอยากโค้กนะแล้วเป็นพวกแบบ น้ำอะไรพวกนี้นะครับสังเกตดูนะครับผมจะมีอยู่แค่นี้นะครับกุ้งนะครับ เป็นพวก ไก่นะครับไข่ นะครับ ผมจะกินอยู่ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่กินหมูนะครับผมไม่กินเนื้อวัวนะครับ มันก็เลยแบบ กินไม่มีตัวเลือกเยอะนะครับปลาก็ไม่ชอบนะครับคาวนะครับก็เหลือแค่นี้ครับกุ้งนี้อร่อยสุดแล้วนะครับแล้วก็นี้ก็คือ เป็นข้าวกล้องนะครับ นะหุงเองนะครับตอนนี้นะครับแค่นี้เองครับในตู้เย็นผมนะครับ มากสุดก็คงจะแบบเป็นพวกแบบเนื้อไก่กับไข่ขาวแค่นั้นเองนะครับหวังว่านะครับเพื่อนๆนะครับจะได้ไอเดียในการช้อปปิ้งนะครับผม นะฮะขออนุญาตนะครับ ปิดตู้เย็นนะครับเจอกันครับ